ทำไมในอดีต คนหนึ่งคนทำงานอาชีพเดียวก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัว มีบ้าน มีทรัพย์สิน และมีเงินทองเหลือเก็บ เงินเฟ้อทำให้มูลค่าของเงินทุกๆปีลดลง กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของซีรีส์หนังสือน่าอ่าน ที่ผมอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยได้อ่านกันนะครับ เล่มแรกที่ผมจะชวนอ่านมีชื่อว่า เงินเฟ้อคือคดีอาญา ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมคิดว่ามันคู่ควรแก่การอ่านมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นความรู้ชุดแรกเลยที่จะผลักดันให้ผู้อ่านเนี่ยก้าวเข้าสู่การลงทุนได้อย่างแท้จริงนะฮะ เพราะว่าความจริงบางเรื่องของระบบการเงินในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าหดหู่มากครับ เป็นระบบการเงินที่ถูกออกแบบมาให้ทุกคนเนี่ยจะต้องลงสนามแข่งขันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่แข่งขันเลยเนี่ยเราจะเป็นผู้แพ้โดยปริยายนะฮะ ผมหมายถึงเงินเฟ้อครับ บีบบังคับให้ทุกคนเนี่ยจะต้องลงทุนนะครับ แล้วก็ต้องลงทุนให้ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยมากกว่าเงินเฟ้อของแต่ละปีนะครับ ถึงจะรักษามูลค่าของเงินที่เราหามาได้ แต่ว่าถ้าเราจะเก็บเงินออมไว้เฉยๆในธนาคารนะฮะ เงินเฟ้อก็จะทยอยกินไปเรื่อยๆในแต่ละปีจนไม่เหลือมูลค่าในที่สุดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเชิญชวนครับ เชิญชวนทุกคนเนี่ยลองเปิดใจอ่านหนังสือเล่มนี้ดูนะครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งว่าคุณจะตระหนักในเรื่องของการเงินมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ผมขอบอกระดับความยากของการอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนนิดนึงนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยความยากของการอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับปานกลางนะครับ ไม่ง่ายและก็ไม่ยากนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะฮะ ยกตัวอย่างหนังสือที่คิดว่าอ่านง่ายนะครับ ในมุมมองผมเนี่ยคือจะเป็นหนังสือของคุณพอภัทรพลนะครับ ที่มีชื่อว่ามั่งคั่งทั้งชีวิตนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับการเงินเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรียบเรียงมาได้ดี แล้วก็ใช้ภาษาที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องการเงินก็เข้าใจได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับหนังสือที่คิดว่าอ่านยากนะครับ คืออย่างเล่มนี้นะครับ ที่มีชื่อว่าคัมภีร์การลงทุนแบบเน้นคุณค่านะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่อ่านยากมากๆนะครับ ด้วยหลายปัจจัยนะ อย่างยกตัวอย่างเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่อเมริกาเป็นต้นนะฮะ แล้วก็บวกกับข้อมูลที่เป็นเชิงลึกด้วยนะฮะ ก็เป็นหนังสือที่อ่านยากเลยทีเดียวนะ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับหนังสือเล่มนี้ผมให้ระดับปานกลางนะครับ คือไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะ ก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยเข้าสู่เนื้อหานะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่จะอ่านหนังสือเนี่ยผมอยากจะบอกในมุมมองส่วนตัวนิดนึงนะครับว่า การเล่าเนื้อหาของผู้เขียนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความตึงเครียดนะครับ สมกับที่เขาเนี่ยเก็บกดในระบบการเงินในปัจจุบันเอามากๆเลยนะฮะ แต่ว่าการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความตรงไปตรงมานะ ทำให้ความจริงบางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะฮะทำให้ผู้อ่านเนี่ยอาจจะรู้สึกหดหู่ได้เมื่อรู้ความจริงนั้นนะครับ และในเนื้อหาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษที่เยอะอยู่นะฮะฉะนั้น สำหรับใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดเป็นช่วงๆหรือว่ามึนงงเป็นช่วงๆได้ โอเคนะ ก่อนที่ จะเข้าเนื้อหาจริงๆนะครับผมอยากจะอ่านคำนิยมให้คุณผู้ชมได้ฟังกันซึ่ง คำนิยมนี้เนี่ย เหมือนเป็นข้อสรุปจากหนังสือทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งผมไม่สามารถสรุปเพิ่มเติมได้ นะ เป็นข้อความเป็นการเขียนเชิงตั้งคำถามให้เราได้คิดต่อนะครับซึ่งเขียนไว้ดีมากๆเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะอ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับผมจะไม่เอาเนื้อหาขึ้นนะเพราะว่า กลัวมันจะติดเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะ ผมจะอ่านไปส่วนหนึ่งแล้วก็จะชวนคุณผู้ชมพูดคุยไปด้วยนะครับเริ่มเลยนะ พวกเรากำลังถูกปล้นผมเคยตั้งคำถามมาตลอดว่าอะไรเปลี่ยนไป ทำไมในอดีต คนหนึ่งคนทำงานอาชีพเดียวก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวมีบ้านมีทรัพย์สิน และมีเงินทองเหลือเก็บแต่ในปัจจุบันแม้จะทำงานหนักหลายอาชีพจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน ก็ยังมีไม่พอใช้แถมไม่มีเก็บ โลกของเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรและที่สำคัญในอนาคตจะเป็นอย่างไร นะฮะ เหตุผลเดียวที่เราต้องทำหลายอย่างแล้วก็ยังลำบากกันอยู่นะครับเพราะว่าเงินเฟ้อทำให้มูลค่าของเงินทุกๆปีลดลงนะครับ และก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเฟ้อมากขึ้นอีกไหม นักเศรษฐศาสตร์และนักวิชาการต่างมากมายหาคำตอบ บ้างก็โทษจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น บ้างก็โทษทรัพยากรที่ลดลง หรือแม้แต่กล่าวโทษความเกลียดค้านของคนรุ่นใหม่ แต่คำอธิบายเหล่านี้กลับไม่ช่วยให้เราเข้าใจปัญหาของต้นตอของปัญหาอย่างแท้จริง จนกระทั่งผมได้ค้นพบบิตคอยน์การศึกษาเรื่องบิตคอยน์ทำให้ผมเข้าใจธรรมชาติของเงินและระบบการเงินในปัจจุบันที่ถูกออกแบบมาเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคนเพียงไม่กี่กลุ่ม ขณะที่คนส่วนใหญ่จะต้องทำงานหนักเพื่อแลกกับเงินที่เสื่อมค่าลงทุกๆวัน นักเศรษฐศาสตร์บางคนก็โทษนั่นโทษนี่ไปหมดนะฮะแต่ว่าความจริงแล้ว ที่ทุกคนเนี่ยทุกๆคนลำบากกันอยู่เนี่ยเพราะว่า ระบบการเงินที่ไม่ยุติธรรมนะครับถูกออกแบบมาให้คนเพียงไม่กี่กลุ่ม ฉะนั้นถ้าสำหรับใครที่อยากเข้าใจการเงินมากขึ้นเนี่ยนอกจากศึกษาเรื่องการเงินที่มีอยู่ทั่วๆไปแล้วเนี่ยแนะนำให้ศึกษาเรื่องบิตคอยน์เพิ่มเติมด้วยนะครับ แล้วก็เอาระบบการเงิน2ระบบนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่าอะไรคือความแตกต่างและมันไม่ยุติธรรมอย่างไรนะฮะระบบการเงินในปัจจุบันเปิดทางให้รัฐบาลและธนาคารสร้างเงินได้ง่ายดายผ่านการพิมพ์หรือการปล่อยสินเชื่อทำให้เงินกลายเป็นเพียงตัวเลขในบัญชีที่ผลิตขึ้นโดยไม่มีต้นทุน ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องทำงานหนักเพื่อแลกมันมา สิ่งนี้ไม่ต่างอะไรจากการถูกปล้น มูลค่าของแรงงานและเวลาไปอย่างเงียบๆผ่านกลไกที่เรียกว่าเงินเฟ้อนะฮะเงินที่เราหามาได้เนี่ยทุกๆปีเลยเราจะถูกปล้นไปทุกๆปีนะครับผ่านเงินเฟ้ออันนี้คือชัวร์เพียงแต่ว่าใครจะรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ระบบการเงินในปัจจุบันเนี่ยธนาคารกับรัฐบาลเนี่ยสามารถพิมพ์เงินได้นะครับ อย่างธนาคารก็จะพิมพ์เงินผ่านการกู้ยืมเงินของทุกๆคนในประเทศนะฮะอย่างถ้าเป็นรัฐบาลก็จะพิมพ์เงินผ่านระบบการกู้นะฮะซึ่งรายละเอียดมันก็เยอะอยู่ ฉะนั้นขอไม่ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวจนเกินไป รัฐบาลมักชวนเชื่อว่าการผลิตเงินเพิ่มช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างเสถียรภาพ แต่ข้อเท็จจริงกลับตรงกันข้าม เงินเฟ้อคืออาชญากรรมทางเศรษฐกิจที่ทำลายความสามารถในการเก็บออมของประชาชน บีบบังคับให้ต้องเสี่ยงลงทุนในตลาดทุน เพียงเพื่อรักษามูลค่าของเงินที่หามาได้ นี่คือระบบที่บิดเบี้ยวและไม่ยุติธรรม รัฐบาลมักจะบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจดีแล้วก็รักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจนะฮะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมันกลับทำลายระบบเศรษฐกิจแล้วก็ทำลายการเก็บออมของผู้คนนะครับ หมายความว่าไม่สามารถเก็บออมเงินได้นะครับ เพราะว่าถ้าเก็บออมเงิน เงินเฟ้อก็จะคอยกินเรื่อยๆนะครับ คนก็เลยจำเป็นจะต้องดิ้นรนนะครับจำเป็นจะต้องดิ้นรนเพื่อรักษามูลค่าของเงินที่หามาได้ผ่านการลงทุนนะฮะซึ่งเป็นระบบที่ไม่ยุติธรรมเลยนะครับ เพราะว่าทำให้ทุกคนจะต้องดิ้นรนแล้วก็แข่งขันกันอยู่ตลอดเวลา เงินเฟ้อไม่ได้เป็นเพียงปัญหาทางเศรษฐกิจ แต่ยังทำลายโครงสร้างทางสังคมและจิตวิญญาณของมนุษย์ เมื่อเงินสูญเสียความสามารถในการเก็บรักษามูลค่า ผู้คนจึงบีบบังคับให้มุ่งเน้นการเอาตัวรอดในระยะสั้น แทนที่จะวางแผนเพื่ออนาคต การดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในลดทอนความสามารถในการคิดการไกลทำให้สังคมเต็มไปด้วยพฤติกรรมบริโภคนิยมและความเห็นแก่ตัว เงินเฟ้อเนี่ยไม่ได้ทำลายเพียงเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่ว่าทำลายผู้คนด้วยนะครับ ทำให้ผู้คนเนี่ยเห็นแก่ตัวกันมากขึ้น คิดสั้น ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้เกิดบริโภคนิยมอย่างเช่นของมันต้องมีอะไรอย่างนี้นะครับ คนก็จะเป็นหนี้กันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยมองกันไกลวางแผนอนาคตกันสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เงินเก็บออมไม่ได้นะครับ บีบบังคับให้ทุกคนต้องใช้เงิน แต่ถ้าหากเรามีเงินที่มั่นคง ซึ่งไม่เสื่อมมูลค่าไปตามกาลเวลา ผู้คนจะสามารถเก็บออมได้อย่างมั่นใจ ชีวิตที่มั่นคงจะช่วยปลูกฝังวัฒนธรรมของการวางแผน และสร้างสิ่งที่ยั่งยืน เมื่อไม่ต้องหมกมุ่นกับการเอาตัวรอดในวันนี้ พวกเขาจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของการทำเพื่ออนาคตและชนรุ่นหลังได้อย่างมากขึ้น จนสามารถอุทิศแรงกายใจในชาตินี้ เพื่อให้ชาติหน้าพัฒนาได้อย่างแท้จริง เมื่อคนเรานะครับ มีเงินที่มั่นคง เราก็จะสามารถวางแผนการเงินในอนาคตได้นะครับว่า เราจะต้องเก็บออมเงินเท่าไหร่ เราจะอยู่อีกกี่ปีหลังจากเกษียณ เราจะใช้เงินวันละเท่าไหร่นะฮะ ซึ่งมันจะต่างจากปัจจุบันที่ไม่สามารถวางแผนได้นะครับ เพราะว่าเงินมันเฟ้อทุกปี แต่อันนี้คือในกรณีที่เงินมันไม่เฟ้อนะฮะ ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่ต้องดิ้นรนมาก ก็สามารถในเมื่อ เงินเนี่ยรักษามูลค่าในตัวมันได้ หมายความว่าเราสามารถวางแผนการใช้จ่ายในชีวิตได้ เราก็จะมีเวลาพลังกายพลังใจที่จะไปคิดในเรื่องอื่นๆมากขึ้น ในเรื่องของการทำเพื่อสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็จะทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น แล้วก็ เห็นแก่ตัวกันน้อยลงนะฮะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยดร.วิชิต ซ้ายเกล้า ไม่เพียงแต่เปิดโปงความจริงเบื้องหลังของระบบการเงินในปัจจุบัน แต่ยังนำเสนอแนวทางที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวงจรแห่ง การสูญเสียนี้ ด้วยการสร้างความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับการเงิน และการเลือกเดินออกจากระบบการเงินที่ไม่สามารถควบคุมได้ สู่เส้นทางแห่งอธิปไตยทางการเงินที่แท้จริง ผมขอแนะนำหนังสือเล่มนี้ให้กับทุกคนที่กำลังตั้งคำถามกับชีวิต เศรษฐกิจและอนาคต หนังสือเล่มนี้จะช่วยเปิดโลกทัศนะใหม่ ให้กับคุณ เข้าใจว่าเราทุกคนมีพลังในการเปลี่ยนแปลงอนาคต เพียงแค่เริ่มต้นด้วยความรู้และความกล้าที่จะเลือกทางเดินของตัวเอง ซึ่งทางออกที่เขาพูดถึงในหนังสือเล่มนี้ก็คือ บิตคอยน์ นะครับ เพราะว่ามีระบบเป็นระบบการเงินที่แตกต่างจากระบบในปัจจุบัน ระบบการเงินปัจจุบันเนี่ย เรียกว่าระบบ fiat นะครับซึ่งควบคุมโดยสหรัฐอเมริกานะฮะ ทุกประเทศในโลกเนี่ย เงินทุนสำรองระหว่างประเทศหรือว่าเงินที่พิมพ์ออกมาเนี่ย จะถูก back up ด้วย ดอลลาร์นะครับแต่ว่า ตัวของดอลลาร์เองเนี่ย ไม่มีอะไรไป back up มันเลยนะครับ อเมริกาก็พิมพ์อย่างบ้าคลั่งแล้วก็ไม่หยุดนะครับเมื่ออเมริกาพิมพ์เงินเพิ่มขึ้น ทุกประเทศก็จะต้องพิมพ์ตามนะครับเพราะว่าไม่งั้นระบบการเงินของประเทศนั้นๆจะมีปัญหาทันทีนะครับฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ ไม่สามารถควบคุมเงินเฟ้อได้เลยนะครับถ้าต้นตอไม่ควบคุมซึ่งเห็นอยู่แล้วว่า มันเขาไม่ควบคุมอย่างแน่นอนนะฮะ ฉะนั้นทางออกที่หนังสือเล่มนี้บอกก็คือบิตคอยน์ครับบิตคอยน์จะทำให้เราออกจากระบบการเงินที่เป็นอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ เขาเชื่อว่าเป็นระบบการเงินที่ดีแล้วก็เป็นเงินที่ดีที่จะช่วยรักษามูลค่าได้ นะฮะแล้วเป็นเงินที่ไม่มีใครควบคุมแล้วก็ พิมพ์ขึ้นมาเองไม่ได้นะครับแล้วก็พิมพ์เพิ่มไม่ได้ด้วยนะครับแต่ว่าน่าเสียใจน่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือว่าเล่มนี้เนี่ย มีการพูดถึงบิตคอยน์เนี่ยน้อยมากๆน้อยแบบน้อยสุดๆเลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยเล่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะบอก ระบบการเงินในปัจจุบันก็แค่นั้นนะฮะส่วนถ้าใครอยากรู้เรื่อง เกี่ยวกับ บิตคอยน์เนี่ยก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอาจากเล่มอื่นนะฮะ ในหน้าถัดไปก็จะเป็นคำนำของผู้เขียนนะครับซึ่งจะเป็นเชิงเขียนจดหมายให้กับชนรุ่นหลังในอนาคตที่มาเห็นหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรเลย นะครับ ก็ได้จบไปแล้วนะครับกับการชวนพูดคุย ส่วนแรกของเนื้อหาของหนังสือนะฮะคือคำนิยม ซึ่งผู้เขียนเองเขาเนี่ยเขียนไว้ได้ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ทำให้ผู้อ่านเนี่ยได้คิดอะไรเยอะมาก แค่อ่านคำนิยมก็อยากแทบจะอยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จนจบเร็วเลยนะฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบ เนื้อหาข้อมูลอะไรแบบนี้ก็ฝากติดตามใน EP ถัดไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย